สวัสดีครับ วันนี้มาสอน เจาะเซรามิกครับ โดยไม่ใช้ดอกสว่าน แต่จะใช้วิธีอื่นผมไปดูใน YouTube ของช่องหนึ่งคือ สงสัยมากว่าเขาทำได้ยังไงแล้ว คือที่เห็นที่เขาทำคือมันจะเป็นแบบ เซรามิก แบบไม่เคลือบ คือไม่เคลือบมันอ่ะ คือมันจะเป็นเหมือนกับดินเผาธรรมดา แต่อันเนี้ยจะมาลองกับเซรามิกที่เคลือบจริงๆก็ทำไปแล้วแต่มันทำได้ตอนแรกคิดว่ามันทำไม่ได้ เดี๋ยวจะมาทำให้ดู ซึ่งความเสียหาย ของเซรามิกมันก็ไม่ได้มีมากมายอะไรครับ เพราะมันพอๆกับดอกสว่านที่แบบมีคนสอนอ่ะมันไม่ได้เสียหายอะไรมากอย่างที่คิดนะ ก็ไปซื้อเซรามิกมาใบละไม่กี่บาทซื้อเป็นโล เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยจะได้ไม่ นาน เนี่ยอันนี้คือเซรามิกอัน มันไม่มองไม่ชัดนะเดี๋ยวเอาอันที่มันดูชัดๆว่ามันเป็นแบบเคลือบ เป็นแบบเคลือบผิวมาแล้วอะเคลือบให้มันมัน อันนี้ ซึ่งอันนี้จะมีแบบว่าเคลือบเป็นเผาด้วยความร้อนสูง แล้วมันจะเป็นแบบลายแตกอะของมันอะ น่ารักน่ารัก มาทำให้ดูขั้นตอนแรกคือ มันต้องทำในน้ำทุกขั้นตอนเลย เอาน้ำใส่กระมังใหญ่ๆที่มันจะทำให้ชิ้นงานอ่ะมันจม แล้วหาไขควง เบอร์ใหญ่หรือเบอร์เล็กกว่านี้ก็ได้ มาเนี่ยแล้วก็ เอาไอ้ตรงที่แหลมอ่ะเจาะไป ตรงกลางพอดีหรือไม่ต้องกลางก็ได้แต่กะเอากลางไว้ก่อน แล้วก็ นี่ เจาะไปเจาะแบบพยายามให้อยู่ ที่เดิมมากที่สุด ได้แล้วเนี่ย คือมันจะรู้สึกเองเลยว่ามันได้แล้ว แล้วก็ เหมือนเล่นกลน่ะ
เอาผ้ารองกะละมังต้องบอกเขาด้วย
คือ เราต้องเอาผ้าเนี่ยยัดไปข้างในแก้วด้วยนะ ยัดไปจนถึงก้นเลยอ่ะ เนี่ยคือได้แล้ว
แป๊บนึง
จะเห็นว่า
มันย้อนแสง
ลองเห็นไหม จะเห็นว่ามัน ไม่ได้มีอะไรมาก
เอาผ้าออก
คือเอาเนี่ยเอาผ้าออก รอยร้าวไม่มี แล้วคือเห็นในแก้ว ไม่ได้มี ความเสียหายอะไรเยอะเลย ลองมาหลายใบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกใบหนึ่งนะ คือแบบไม่ใช่แบบว่าไม่เคลือบอันนี้คือเคลือบทั้งใบ เคลือบแข็งเคลือบเงาทั้งใบ เนี่ย อันนี้คือแบบหนาๆเลย จะมาแบบบางๆอันเล็กๆบ้าง คือต้องขอบคุณพี่คนนั้นมากแต่จำชื่อพี่เขาไม่ได้แล้ว เขาเป็นคนที่ปลูกต้นไม้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นน่ะที่มองคือคนที่ทำบอนไซนะ แต่นี่จะไปปลูกแคคตัสไปปลูกกระบองเพชรไปปลูก เอาไปใส่ฮาวาเทีย เพราะว่าเซรั่ม ได้แล้วอะ นี่ทีเดียวนะเนี่ย เวอร์จัด คือ ต้นไม้ใช้เซรามิกในการใส่แต่ข้าวที่บ้านกับแก้วน้ำที่บ้านเป็น เนี่ยโอ้โหคือดีมากอะงานนี้เวอร์อะ แก้วน้ำที่บ้านเป็นพลาสติกหมดเลยของต้นไม้ต้องดีไว้ก่อน
อืม โอเค
คือเนี่ย ดีอะเดี๋ยวเอาอีกใบหนึ่งจะได้นานๆหน่อย อันนี้ก็เคลือบแข็งหมดแหละ ง่ายมาก ไม่แทบไม่ต้องออกแรงคือวิธีทำคือค่อยๆเจาะเบาๆค่อยๆลงน้ำหนัก คือไม่ต้องลงน้ำหนักไปกับค้อนอ่ะแค่ปล่อยน้ำหนักค้อนอ่ะ ถ้าทำสองใบสองใบนี่ไม่ได้ทำแตกเลยสักใบนะก็กลัวจะทำแตกเหมือนกันแต่เนี่ยไม่ต้องลงน้ำหนักอ่ะ แต่ อันนี้ได้ละได้เยอะ เดี๋ยวพอ สอนวิธีทำเสร็จเราจะไปโชว์ ว่าใส่ต้นไม้แล้วมันจะสวยขนาดไหน เนี่ย แต่คือ อันนี้มันก็จะเป็นกระทอกมานิดนึงมันคือมันอยู่ข้างในอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะ แล้วดูข้างนอกนะ ถ้ามองจากข้างนอกมองไม่เห็นเพราะว่าเราใส่ดินมันก็มองไม่เห็นแล้วอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยว ถ้า ใส่ต้นไม้แล้วเราจะมาอวดอีกทีหนึ่ง วันนี้ขอบคุณครับ JTBK Channel อันนี้เป็นกระถางที่ เจาะแล้ว แล้วก็เอาต้นไม้มาใส่แล้วประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมว่าต้นไม้ก็ไม่ได้ react อะไรมาก ไม่ได้โทรมหรืออะไร คือส่วนใหญ่จะใส่ฮาโวเทียเพราะว่าฮาโวเทียมัน รากเดินค่อนข้างลึกนะครับ แล้วเป็นรากที่แข็งเหมือนพวกกระชายอะไรอย่างเงี้ย มันเดินลึกอย่างนี้เลย อาจจะเดินลึกกว่าได้ต้นแค่นี้นะ แต่คือเดินลึกมาก ก็ประมาณนี้ สาเหตุที่เอาฮาโวเทียกับฮาโวเทียเพราะว่า เซรามิกมันเก็บความเย็นได้ดี แล้วก็ แบบยังไงมันลึกเนี่ยก็อย่างที่บอกทรงมันสูง มันเก็บความเย็นได้ดี มันเก็บแบบ แต่คือเรื่องการระบายน้ำก็อาจจะต้องใช้ดินโปร่งๆหน่อย เพราะว่ามันมีรูระบายรูเดียว อันนี้คือที่เราเจาะนะ จริงๆมันเนียนกว่านี้แหละ อันนี้อาจจะเป็นใบที่ เจาะแบบ ที่มันคัดออกมาแล้วว่ามันไม่โอเค ถ้ามันเนียนมันจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆ ถ้าคนใช้ ไอ้สกุไลแบบกลมๆมันก็จะเป็นแบบ กลมนะครับ มันรูออกมาจะเป็นกลมๆเหมือนสว่านเลย ก็เนี่ยแหละ อย่างนี้ แล้วตรงนี้ลมมันก็จะค่อนข้างโปร่ง แล้วพื้นก็เอาเป็นแผ่นยิปซัม ถ้ามันอากาศร้อนๆก็จะเอาน้ำมาโรยยิปซัมมันก็จะอุ้มน้ำแล้วมันจะทำให้พื้น เย็น แล้วต้นไม้ก็จะชอบ มันจะเย็นก้นๆอย่างเงี้ย เย็นก้นๆ เนี่ยลมมันก็จะโกร่งเพราะว่า ข้างหลังบ้านจะเป็นนานะ ตอนแรกไว้ชั้นนี้เลย แต่คือแสงมันไม่ถึงอ่ะ ก็เลยมาไว้ชั้นนี้เนี่ย แค่นี้แหละครับ ก็สำหรับคลิปการเจาะกระถาง ถ้า ชอบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มาสอนวิธีการปลูกต้นไม้และการ อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับศิลปะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณมากครับ